สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ PP worldrecord นะคะ พอดีวันนี้เนี่ยปิงอยากจะมาแชร์วิธีการนำเหรียญ Cardano หรือเจ้าเหรียญ ada เนี่ยไปทำการ lock staking ใน Binance ให้เพื่อนๆดูกันนะคะ เนื่องจากว่าปิงอ่ะเคยลองทำมาก่อนแล้วนะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนถือเหรียญไว้เฉยๆ อยากจะลองทำแบบปิงบ้างนะคะ แต่บอกไว้ก่อนเลยนะคะว่า อี พี นี้ปิงไม่ได้มาแนะนำนะคะ อยากให้เพื่อนๆศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนนะคะ เนื่องจากการ lock staking เนี่ยจะไม่สามารถนำเงินออกมาได้ตามระยะเวลาที่กำหนดค่ะ พร้อมแล้วไปดูกันค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะมาอยู่ในหน้าที่ปิงได้บอกเพื่อนๆเอาไว้นะคะ ว่าปิงอ่ะเคยทำการ lock staking ไว้แล้วนะคะใน Binance นะคะ อันนี้ก็จะเป็นระยะเวลานะคะ ก็คือนี่ก็คือ เก้าสิบ วันอย่างที่ปิงบอกนะคะ ค่ะ ตอนนี้ปิงก็ทำมาแล้วประมาณ หกสิบหก วันค่ะ อุ้ย อันนี้ก็คือปิงอ่ะลองทำมาแล้วเป็นระยะเวลา หกสิบหก วันค่ะ ตามในรูปเลยนะคะ อืม ก็วันที่ redemption date ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบสาม เดือนกันยายนค่ะ รายละเอียดหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูวิธีทำกันนะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่กันในหน้าของ Binance แล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆไปกดเลือกตรงคำว่า more นะคะ ตรงนี้นะคะ เห็นไหม ก็กดเข้าไปเลยค่ะ พอกดเข้าไปแล้วนะคะ ก็ให้เลื่อนลงมาตามตรงคำว่า Finance นะคะ ตรงนี้ก็จะมีหลาย Product เลยค่ะ จะมีการ Saving ด้วย เดี๋ยวไว้วันหลังปิงจะมาลองทำให้ดูนะคะ แล้วก็ Stake staking แต่วันนี้เราจะมาทำการ staking เหรียญเนาะ เราก็เลือกคำว่า staking นะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ก็กดเข้าไปคำว่า staking ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีหลายเหรียญให้เลือกเลยนะคะ จะมีตั้งแต่ สิบห้า วัน สามสิบ วัน หกสิบ วัน แล้วก็ เก้าสิบ วันนะคะ แต่วันนี้เราจะมาทำเหรียญ ada เนาะ เราก็กดเข้าไปในช่องคำว่า choose นะคะ ตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าไปตรงนี้นะคะ พอกดเข้าไปให้เราเลือกหาเหรียญ ada นะคะ ก็คืออันนี้เลยนะคะ ค่ะ กดจิ้มเข้าไปเลย ada ตรงนี้เราก็ต้องมาดูกันนะคะ แต่ เก้าสิบ วันเนี่ยจะหมดแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาลองทำ หกสิบ วันดูแล้วกันนะคะ ก็กดเลือกที่ หกสิบ วันนะคะ อันนี้เนาะค่ะ มันก็จะมีเขียนว่าแบบเออเป็น interest นะคะ คำนวณยังไง ก็จะเป็น เจ็ดจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะ เราก็ลองกดเข้าไปดู พอกดพอมาถึงตรงนี้เนี่ย ก็จะมีให้เลือกค่ะ อุ้ยเผลอกดออก ปิงก็จะเลือกกดคำว่า max เลยค่ะ ตรงมุมนี้ ค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆเนี่ยจะพิมพ์เองใช่ไหมคะ ก็สามารถพิมพ์ลงไปในช่องนี้ได้เลย พิมพ์จำนวนเงินลงไปได้เลยนะคะ ค่ะ แต่ตรงนี้ปิงก็มีอยู่นิดเดียว ปิงก็เลือกคำว่า max ค่ะ พอเลือกคำว่า max เสร็จแล้วเราก็เลื่อน ค่ะ พอเลื่อนลงมานะคะ ถึงหน้านี้มันก็จะเป็นแบบข้อมูลที่สำคัญสำคัญเนาะนี่ดีกว่าข้อมูลที่สำคัญสำคัญก็จะมีวันที่เราได้ทำการฝากเหรียญนะคะ วันที่เราได้ทำการฝากเหรียญ วันที่เราจะเริ่มได้ดอกเบี้ยคือเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็จะมีสิ้นสุดวันที่เราฝากเงิน เราจะได้ดอกเบี้ยเมื่อไหร่นะคะ ตรงนี้ก็สำคัญ แล้วก็ estimate เอ พี วาย ก็จะเป็น เจ็ดจุดเจ็ดเก้า นะคะ อันนี้ก็จะเป็น estimate ดอกเบี้ยก็จะได้กลับมาเป็น ada นะคะ ถ้าตรงนี้ตรวจข้อมูลทุกอย่างโอเค ก็คือก็เลื่อน แล้วติ๊กคำว่า I have read ตรงนี้ agree แล้วก็ confirm ตรงนี้ก็จะเขียนว่านี่ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะคะ ว่าล็อกเหรียญจำนวนเท่านี้ คือปิงล็อกนิดเดียวนะคะ ปิงมีเหรียญอยู่นิดเดียว คือแบบนิดเดียวจริงๆ อืม date to lock วันนี้ สิ้นสุดวันนี้ค่ะ อันนี้ก็คือ confirm เรียบร้อยแล้วนะคะ พออันนี้นะคะ พอเราฝากแบบพอเราทำการล็อก staking ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาดู product เราเนาะว่ามันอยู่ตรงไหนใช่ไหมคะ ตรงนี้เราให้เรากดตรงมุมขวาล่างนะคะ ตรงคำว่า wallet นะคะ พอกดตรงคำว่า wallet แล้วนะคะ ก็ให้เลื่อนด้านบนเลยค่ะ เลื่อนไปจนเจอคำว่า earn นะคะคำว่า earn คำนี้นะคะ ค่ะ แล้วเราก็ลองกดเข้าไปค่ะ พอกดเข้าไปปุ๊บเราก็จะเห็น product ของเราที่เราเคยฝากเอาไว้นะคะทำการอันนี้ของปิงก็จะมีอยู่สองเป็นเหรียญ ada นะคะ ทั้งสองอันเลย เพราะปิงเคยทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วกำลังจะหมด อันนี้ปิงก็อันบนก็จะเป็นอันใหม่ที่ปิงลองทำให้เพื่อนๆดูนะคะ คิดว่าวันนี้น่าจะครบถ้วนแล้วนะคะค่ะ อี พี นี้ปิงว่าก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ปิงด้วยนะคะ เราพบกันใหม่ อี พี นี้ อี พี หน้านะคะ อี พี นี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ